สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์มารีวิวอีกแล้วนะ แต่ว่ามาในแนวของมอเตอร์ไซค์นะครับ เพียงแต่ว่า ครั้งนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยไม่ได้เอามาใช้กับมอเตอร์ไซค์นะ ผมมาใช้กับล้อเดียวไฟฟ้า หรือว่าตัว scooter ไฟฟ้าที่ผมมีอยู่นะครับ <coughs> นี่ให้ดูกัน <coughs> ตัวนี้คือ หมวกกันน็อกนะครับนี่ แต่ว่าเป็นหมวกกันน็อกแนววิบากนะครับ ซึ่ง จะเรียกว่าไงดีผมก็พยายามเสาะแสวงหานะเพื่อที่จะหามาเอามาใช้งานกับตัวล้อเดียวไฟฟ้านะที่ซื้อมาใหม่ S18 นะครับ จริงๆเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าผมมองทั้งหมวกกันน็อกจักรยานที่เป็นพวก downhill นะครับว่าจะกันเวลาที่เราแบบกระแทกเข้าไปตรงหน้าเพราะว่าล้อเดียวไฟฟ้าเวลาล้มมันก็ล้มตรงนี้แหละ จะไปใส่หมวกเต็มใบของมอเตอร์ไซค์ก็ดูรู้สึกแบบอึดอัดนะซึ่งจริงๆผมมีอยู่เหมือนกันจากที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ถ้าจำได้นะเป็นหมวก โอ้เปิดคางนะครับของ Shark Evo นะครับแต่ว่ามันก็คงดูไม่ค่อยเหมาะนะเอามาใส่ขี่ scooter ไฟฟ้าหรือว่าล้อเดียวไฟฟ้าดูแปลกๆนะครับ อีกอย่างคือสำคัญเลยมันไม่หล่อครับ ตัวหมวกกันน็อกจักรยานที่เป็น downhill นะครับยอมรับเลยว่าด้วยราคานี้แพงมากๆใบหนึ่งประมาณหมื่นนิดนึงนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาทั่วไปแบบ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทบอกเลยครับอย่าเสียตังค์ซื้อครับผมเจ็บมาแล้วไม่คุ้ม มันไม่ได้กันอะไรเราเลยมันได้สวยงามได้แฟชั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองชั่งใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมผมถึง จะต้องไปซื้อหมวกกันน็อกจักรยานเนื่องจากว่าที่ผม เช็คมาแล้วก็ได้ไปลองชั่งน้ำหนักดูกันในหน้าร้านนะคือไม่ได้ชั่งแบบตาชั่งนะ จับวัดดูครับ ความแตกต่างของหมวกกันน็อกจักรยานที่เป็น downhill นะครับก็คือเป็นหมวกแบบเต็มใบอ่ะนั้นก็อยู่ประมาณสัก กิโลหนึ่งนะครับหนึ่งเต็มที่ที่แบบโห900กว่ากรัมนี่คือแพงเลยนะ ส่วนหมวกกันน็อกของมอเตอร์ไซค์เนี่ยแบบทั่วๆไปอยู่ประมาณ 1,300 กรัม 1,350 กรัมนะครับใบนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน 1,350 กรัมนะครับของยี่ห้อ Just1 เป็นแบรนด์ในอิตาลีนะครับแต่ว่าก็ทำในจีนนะยกเว้นว่า บางชิ้นส่วนก็ made in Italy นะครับอย่างตัวเลนส์ถ้าเป็นของ goggle มันน่ะ ก็จะทำในอิตาลีนะครับเดี๋ยวมาดูเนี่ยเดี๋ยวจะโม้เยอะแล้วมันก็นะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่กล่องสวยนะกล่องแนว adventure นะครับรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นตัว J39 นะครับนี่ สี Fluor Yellow นะตามสไตล์ผมชอบสีนี้นะครับ แล้วก็ซื้อมาด้วยเหตุผลของนวมข้างในด้วยนะคือสีก็สวยนวมข้างในก็โดนน่ะเดี๋ยวให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างนะข้างในเดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่า เอาแรกก่อนนี่หมวกนะครับตัวนี้ตัวหมวกมันนะครับแล้วก็ มี ตัวนี้ มีนี้ให้เห็นด้วยนะครับก็คือ ตัวชิลเดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะมีคู่มือเขานี่ just1 นะครับ ก็ จะบอกว่ามันไม่ใช่แบรนด์ธรรมดา มันแบรนด์โอเคเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูทีละชิ้นละกันผมให้ดูตัวถุงก่อน ถุงเขางานตัดเย็บดีนะ จะบอกให้ เป็นงานตัดเย็บแบบที่ไม่ใช่สกรีนนะ คือเป็นงานปัก เห็นไหม สวยนะ สวยนะ บอกเลยสวยครับ แล้วก็ ตัวถุงเนี่ยมีหูรูดมาให้ 2 จุด เพราะเนื่องจากว่าเป็นหมวกแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหมวกขนาดใหญ่อ่ะ นะครับมาลองดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันครับ นี่สีเจ็บไหม โอ้สีโหดมากครับดูเป็นไง โดนครับ J39 ตอนแรกผมไปเนี่ยผมจะโดน J38 นะ บวกมาประมาณ 3,950 แต่ J38 ที่ไปดูปรากฏว่าทั้งไซส์ทั้งสีไม่โดนครับ มาโดนไซส์นี้สีนี้ก็เลยกลายเป็นต้องโดนเจ็บตัวกับตัว J39 นะครับ ใบนี้ 6,500 บาทนะครับ นี่สไตล์เห็นไหมอิตาลีครับ แบรนด์อิตาลีนะแต่ก็เป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็น made in China หมดแล้วนะครับ นี่ body สวยไหมให้ดูชัดๆ เป็นสีจะเรียกว่าสีเขียวสีเหลืองก็แล้วแต่แต่ว่าในคู่มือจะบอกว่าเป็น fluo yellow นะครับ นี่ สวยมากเห็นไหม ที่สำคัญนี่นวมข้างใน โอ้นวมเจ็บปวดครับ นวมเป็น ลายพลาเนี้ยผมชอบมากเลยเห็นไหมเหมือนนาฬิกาไหม <laughs> เห็นไงสวย แล้วก็ที่ดีอย่างคือตรงนี้ครับเป็น safety เขาเรียกว่าเป็น เวลาแบบฉุกเฉินเนี่ยหมวกกันน็อคที่ไม่มีฟังก์ชันเนี้ยมันจะถอดหมวกออกจากคนที่ประสบอุบัติเหตุไม่ได้นะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นขอเกี่ยวนะเนี่ยเป็นห่วงให้ดึงอ่ะ พอดึงปุ๊บมันก็จะหลุดออกจากหมวกได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ safety เผื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ถอดตัว shin bar ตัวนี้ออกมาได้นะครับตัว pad ตัวนี้โดยการดึงแค่ชุดนี้เลยนะเพราะถ้าไม่มีตัวนี้ปกติจะต้องแบบงัดไง งัดซึ่งไอหัวมันติดอยู่ในนี้มันถอดไม่ได้ถูกไหมเวลาคนประสบอุบัติเหตุมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีไซน์มาดีครับ ตามราคาเนาะแล้วก็ ตัวที่สำคัญเลยเนี่ยสำหรับพวกหมวกวิบากนะครับ จะเป็น DD Ring มาตรฐานนี้คือแบบมาตรฐานที่ สนามแข่งยอมรับนะ ถ้าเป็น Quick Release เนี่ยสนามแข่งบางสนามไม่ให้ลงนะครับ ตัวนี้เป็น DD Ring แน่นอนมาตรฐานสนามแข่งลงได้นะ อันนี้ นะครับชัดเจนแล้วก็มีมาตรฐานที่เป็นของ ECE นะครับ <coughs> R22.05 นะตัวนี้ผมซื้อมาเป็นไซส์ L นะครับ น้ำหนัก 1,380 กรัมบวกลบ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์หมวก Open Face ที่ผมเคยใส่นะครับ ก็ถือว่าโอเค นวมถอดซักได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ ตัวแก๊ปตัวนี้เนี่ยแก๊ปตัวนี้ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ หมุนหัวด้านบนแล้วก็หมุนด้านข้าง เพื่อปรับมุมองศา นะครับ ผมลองปรับมุมองศาให้ดูแล้วกันว่ามันปรับได้แค่ไหนเนาะอันนี้คือเวลาเราขี่ปกติถ้าจะ downhill ลงมาใช่ไหม หมวกมันจะต้องปรับองศาขึ้นไงเพื่อที่เวลาเรา downhill แต่ผมขี่ ล้อเดียวไฟฟ้าไป downhill ที่ไหน <laughs> ถือว่าเพื่อนๆเผื่อไปใช้กับพวกมอเตอร์ไซค์แล้วกัน นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้หมวกมันก็จะเชิด ถ้า downhill มันก็จะแบบนะใช้ได้นะครับแต่ถ้าขี่ทั่วไปก็คงจะปิดหมวกลงมาแบบอย่างนี้แหละ คงไม่ได้ไปเปิดขนาดนั้น นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยที่เขา เข้าป่าอะไรกันจริงๆแล้วเขาแบบอยากจะให้หมวกที่ตัวแก๊ปตัวเนี้ย มันยาวออกไปเพื่อที่จะไปเขาเรียก protect พวกกิ่งไม้ที่เราจะไปเกี่ยวเนี่ยจำตัวแรกที่ผมให้ดูได้ไหมนี่ไง ตัวนี้คือ แก๊ปตัวที่ผมพูดถึงมันเป็นแบบใสนะแต่มันจะยาวกว่า นะครับเพื่อที่จะทำให้ มัน กันพวกกิ่งไม้ได้อีกนี่ อันนี้มันจะเข้าไปติดกับชุดนี้ นี่ นะครับปีกมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ ให้มันยาวขึ้นไปอีกนะมันก็จะยาวขึ้นไปอีกของเดิมมันประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะยาวขึ้นไปอีกก็จะติดเข้าไป นะครับก็ ประมาณนี้แหละเนี่ยแล้วก็ในนี้เขาจะมีน็อตให้มาเพื่อใช้ในการไข นะครับเพราะว่าเวลาเราติดเข้าไปเนี่ย ชุดนี้มันจะมีน็อต เห็นน็อตตัวนี้ไหม นั่นแหละครับไขเข้าไปครับมันก็จะทำให้ปีกหมวกเนี่ยยาวขึ้นนะเวลาเราไปขี่ ในป่าจริงๆเราก็จะแบบเขาเรียกอะไรลดโอกาสบาดเจ็บที่กิ่งไม้จะเข้ามาชนนะอันนี้ก็จะยาวขึ้นไปอีกประมาณสัก <coughs> ผมว่าประมาณ นิ้วครึ่ง นะครับก็ถือว่าโอเคแหละประมาณนี้นะครับ ทีนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่าหมวกวิบากเนี่ยซื้อมาจริงๆเนี่ย มันคงไม่จบแค่นี้เพราะว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะใส่ตัวแว่นโอ๊กเล่ที่ผมมีอยู่ใช่ไหมใส่เข้าไปเพื่อที่แบบเป็นแว่นเสริมแต่พอลองใส่แล้วไม่ work ครับติด หมวกมันกระชับมันจะติดยัดไม่เข้าครับก็เลยกลายเป็นว่าต้องซื้อ goggle เดี๋ยวผมให้ดู goggle กัน ให้ดู goggle กันครับเอาหมวกเก็บกัน นี่ goggle ของ Just One เหมือนกันนี่ Just One เหมือนกันครับอันนี้เป็น goggle ของ Just One นะครับเห็นไหมสีเดียวกันเลย Full Yellow นะครับแล้วก็รุ่นเป็น Iris นะครับตัว MX หรือไงผมจำไม่ได้เลนส์เป็น Made in Italy นะครับนี่เห็นไหม แต่ว่าโครงอะแน่นอนครับจีนครับ โครงเป็นจีนนะครับแต่ว่าเลนส์เนี่ยเป็น Made in Italy นะครับมาดูข้างในดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง สีนี่คือแบบเข้ากันมากๆเนี่ยผมซื้อมาเนี่ย นะครับ ตัว goggle นี่ goggle นี่หน้าตาแบบนี้เลยสวยไหม งามแต๊ นี่ นะครับ งามมากข้างหลังเนี่ยที่เป็นยางนะครับจะมีแบบเป็นแถบ ยางนะครับนิ้วมันก็จะฝืดๆหน่อยเวลาที่เราไปยึดเข้าหมวกกันน็อกเนี่ยมันก็จะไม่ลื่น ถ้าเป็น แบบ goggle ทั่วไปที่เป็นยางธรรมดามันยึดแล้วมันก็จะไม่อยู่นะครับตัวนี้มันจะเป็นยาง เวลาไปยึดกับหมวกกันน็อกมันก็จะเหมือนหนึบๆอะติดมันก็จะไม่หลุด นะครับก็โดยรวมถือว่าเนื้องานสวยมากนะดูสิ สวยครับ เลนส์สามารถจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถอดเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวให้ดูในชุดว่าเขาให้อะไรมาอีกนะครับ ในชุดก็จะมีคู่มือของ just1 นะครับ แล้วก็วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น MX เนี่ย MX Goggle เห็นไหม นะครับ ตัวนี้ก็ 2,790 นะ บวก 6,500 นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ในชุดให้เลนส์ใสเผื่ออยากจะเปลี่ยน นะครับ เวลาจะเปลี่ยนก็ใช้วิธีการงัดชุดนี้ขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้ประกบเข้าไป หลักการคล้ายๆกับแว่นของ Oakley แหละนะ ประมาณนั้นนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ให้ถุงครับ ถุงสำหรับใส่ goggle โอ้โห ถุงแม่งสวยว่ะ ถุงสวย ถุงสวยครับ เห็นไหม just1 ครับ MX Goggle นะ นี่ สวยสวยสวย แล้วก็ให้สติกเกอร์ครับ นี่ just1 สองอัน มีอะไรอีก มีเขาเรียก เหมือนเป็น replacement lens นะครับ tear off คือเหมือนเป็นแผ่นพลาสติกปิดกันหน้าเลนส์ชุดนี้ จะเห็นว่าตรงนี้มีหมุด เห็นหมุดไหม มันจะมีเป็นพลาสติก ผมให้ดูแล้วกัน มาประมาณนี้นะ ในนี้รู้สึกจะมี 10 ชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งไม่ได้ถูกเลยนะ ชิ้นหนึ่ง20 บาทนะครับ คือประเภทแบบคนที่แบบขี่รถ กลางป่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าพวกแมลงหรือโคลนอะไรมันเลอะใช่ไหม เขาจะไม่ได้เอาผ้าเช็ดเพราะมันจะเป็นรอย เขาจะถอด ไอ้อันเนี้ยทิ้งเลย มันเป็นแผ่นพลาสติกบางๆแบบเนี้ย ผมให้ดูนะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้มันจะมีรูเห็นไหมรูพวกนี้จะไปใส่เข้าไอ้หมุดที่ผมบอกเนี่ยให้ดู เนี่ย เขาให้มาประมาณ10ชิ้น นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยใส่เข้าไปหน้าเลนส์อีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้สำหรับ เวลาเราไปใช้งาน นะครับ ในที่ที่แบบว่ามันทำความสะอาดเลนส์ยากนะ เนี่ยเราก็จะมาติดหน้าเลนส์ตรงนี้นะเวลาที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเลาะทิ้ง มันก็จะใสเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง บางคนก็จะใส่กัน2ชั้น3ชั้นก็แล้วแต่ เลาะออกมันก็เหมือนกับเป็นแผ่นกระดาษเปลี่ยนทิ้งไปแล้วก็ใสเหมือนเดิมใช่ไหมใช้ไปสักพักก็เลาะออกอีกเป็นแนวคิดที่ดีแต่แพงมากนะ ชิ้นนี้นี่ผมถามคนขายมาเนี่ยชิ้นละ20 บาท แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ชิ้นละเกือบ100ชิ้นละ50 50 60 ซึ่งผมว่า โคตรแพงเลย เดี๋ยวมาดูตอนใส่เนี่ยหล่อป่ะเดี๋ยวดูตอนใส่ อ่ะมาลองใส่กันดีกว่า เดี๋ยวผมจะใส่ ตัว goggle ด้วยนะ ผมเอา goggle ใส่เข้าไปนะครับ เอา goggle ใส่เข้าไปด้วย goggle ก็จะวางเข้าไปประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ด้านหลังนะ จะมียางให้ปรับได้นะ ปรับขนาดได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ อ่ะครอบเข้าไป goggle ใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ อ่ะจัดระเบียบซะหน่อย goggle ไม่ตรง ปึ๊บ เรียบร้อย เอ๊ะหล่อไหม แล้วก็ใส่โม่งเขาหน่อยครับนี่ขนาดโม่งผมยังลายพรางเอาดิเอาดิ พรางทั้งตัวตอนนี้ ใส่เข้าไปครับมาเดี๋ยวดูซิว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง บังไม้ป่ะเนี่ยนี่ก็ไม้ใหม่นะยังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะใส่ดูครับ <coughs> ดีดีลิงเนี่ยบางคนอาจจะใส่แล้วไม่คล่องแต่ผมมาใส่มาสักพักแล้วนะ ก็เลยรู้สึกมันสะดวกดีอ่ะ นี่เป็นไง ใส่เข้ากับ goggle แล้วนะครับตอนนี้ถือว่า โอเคเลยอ่ะจริง นี่ มุมโอเคเลยอ่ะใส่ ดีดีลิงซะหน่อย แต่ผมคงไม่ล็อกแป๊กนะเพราะว่าไม่ได้ขี่ไปไหนอันนี้เอาใส่ให้ดูก่อน นี่ประมาณนี้สวยไหม โอ้งามงาม หน้าตรงหน้าตรง หันข้าง หันข้างนะครับเอาข้างนี้มั่ง ข้างนี้ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมั่ง เป็นไง สวยไหม ผมว่าโดนนะดูดิโอ้โห สีแจ่มมากเลยอะ แล้วก็ตัวเลนส์นะผมตอนนี้ผมใส่มองแดดอยู่เนี่ยผมว่า โอเคเลยอะ มองท้องฟ้าแบบว่าสบายตาแล้วก็เห็น detail ของเมฆ ความรู้สึกผมนะ เหมือนที่ผมใส่ Oakley อะ เหมือนเลยคือ ตัดแสงดีครับเห็นรายละเอียดดีไม่สว่างจ้าแสบตา คุ้มเงินสำหรับ goggle ตัวนี้นะ ราคาอาจจะโดดไปหน่อยนะเพราะว่าราคา 2,790 goggle ทั่วไปอาจจะแบบ 1,100 800 กว่าบาท แต่ตัวนี้ราคาใช้ได้นะครับเป็น goggle บางตัวนะ 5-6 พันหมื่นก็มีนะ คือถ้าถามผมนะผมให้ข้อคิดอย่างนี้ครับ สายตาคุณมีคู่เดียว ถ้าคุณใช้ของถูก แล้วตาพังไม่คุ้มครับ ซื้อของดีเจ็บเงินแต่ไม่เจ็บตัวดีกว่าครับ นะไม่ดีกว่าไปซื้อแบบของถูกมาแล้วแบบ ตาเสียผมว่าไม่คุ้มนะหมวกก็เหมือนกัน ใช้ของดีหน่อยครับ safety ชีวิต เล่นแล้วแบบล้ม เจ็บพิการนี่ซวยนะ คนทางบ้านลำบากลงทุนนิดนึงนะเพื่อความสบายด้วยของสบายใจของครอบครัวแล้วก็ตัวเราเวลามีอุบัติเหตุก็จะไม่มีปัญหานะครับรวมแม้กระทั่งถึงนี่ มันหล่อไงถูกไหม ยอมอันนี้หล่อจริงผมชอบเลยไหมสวยไหม ใช้ได้เลยสวย นะ ดีสวยดี ถอดออก นี่เป็นไง รอๆเลยสวยชอบ นะครับยัง matching ไหม <laughs> นาฬิกาก็พลางเอาเข้าไป ก็ ประมาณนึงครับ อันนี้มารีวิวให้ดูสำหรับหมวก just1 นะครับ รุ่น J39 นะ ตัวนี้ J39 แล้วก็ Goggle นะครับ รุ่นที่เป็น MX นะ ก็ จริงๆผมแชร์หมวกตัวนี้ให้กับ ในกลุ่มล้อเดียวไฟฟ้าไปดูแล้ว แล้วก็ค่อนข้างพีคคนถามถึงพอสมควรทีเดียวว่าเอ้ยซื้อจากไหน เพราะว่าหมวก เขาเรียกว่าอะไรหมวกแนวลักษณะวิบากแบบนี้ หาซื้อง่ายไหมก็มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าสีสันที่โดนใจอะไรแบบนี้มันก็จะลำบากนิดนึงแล้วก็คุณภาพนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถามผมนะ ผมแนะนำให้ไปลองที่ร้านนะครับ เพราะว่า หมวกเนี่ย มันโอกาสที่จะบอกว่าวัดรอบหัวแล้วมันเลือกได้เลยเนี่ย มันไม่แน่ครับ เพราะว่าหัวคนมันกลมหรือว่าทุยไม่เหมือนกัน อย่างผมอะหัวรอบหัวผม 58 เซน ปกติต้องใส่ไซส์ L แต่ไปใส่บางยี่ห้อ XL ยังใส่ไม่ได้เลย เพราะว่ามันบีบ อย่างของตัวที่ผมจะซื้อ MT ก่อนหน้านี้ใบแค่ 3,000 ใช่ไหม ก็ดันมาติดกราม ตัวแปะกระดุมอยู่ตรงนี้พอดีผมใส่แล้วเจ็บใส่ไม่ได้อีก นะอันนั้นจริงๆผมว่ามันสวยด้วยนะ แต่แบรนด์อันนั้นก็โอเคเป็นแบรนด์รองจากตัว just1 นะครับ เพราะนั้นรู้สึก MT มันจะเป็นของอีกประเทศหนึ่งนะครับ ส่วน just1 พอลองแล้วแบบ พอดีหัวเลยจ้ะ ทั้งที่เป็นแค่ไซส์ L ซึ่งจริงๆก็คือไซส์มาตรฐานผม ตอนแรกผมยังบอกร้านว่าจะไป XL แต่สุดท้ายก็ไซส์ L ตอบโจทย์แล้วพอดีนะครับ หัวมันจะกลมๆ ผมบอกก่อนทรงหัวผมอะคือหัวกลม ไม่ใช่หัวทุย มันจะหน้าแคบใช่ไหมแล้วพอเราหัวกลมไปใส่ไซส์ L แบบบางยี่ห้อโอ้โหมันเบ่งไงบีบขมับ อันนี้ผมบอกเลยว่า just1 ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ผมหัวกลมนะบอกก่อนใส่ไซส์ L เบอร์ 58 เผื่อเพื่อนๆแบบไปซื้อในเน็ตเอาขี้เกียจมานั่งตามหาที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลองพิจารณาดูครับ ยังไง ถ้าดูคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว ส่วนใครที่สนใจว่าเอ๊ะผมไปซื้อที่ไหนมา เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากร้านนะ เพราะซื้อมาราคานี้ราคาเต็มไม่ได้ลดสักบาทนะ หมวก 6,500 goggle อีก 2,790 ถามว่ามีราคาลดไหม ไม่มี <laughs> ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ EasyEasy6395 อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ